MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen Two คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สิ้นสุดการรอคอยกับ Back on Track Planner สมุดจดรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก Mission to the Moon ผมอยากชวนทุกท่านกลับมาจดบันทึกชีวิตเปลี่ยนตัวเองให้กลับมาดีที่สุดทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน Back on Track สู่เส้นทางที่คุณอยากได้ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของ Mission to the Moon ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ จริงๆ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากครับอยากจะขาย Planner ครับแต่ว่าก็เลยต้องหาเรื่องมานิดนึงเพื่อให้ขาย Planner สองพันยี่สิบเอ็ด แบบมีลีลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อาจจะหลายท่านจะผ่านตาไปบ้างนะครับปีนี้เราก็มี Planner ชื่อ Back on Track นะฮะ สิ่งที่แตกต่างจากปีที่แล้วคือว่าหนึ่งคือเล่มใหญ่ขึ้นนะครับสองกระดาษหนาขึ้นดีขึ้นนะฮะพื้นที่การเขียนเยอะขึ้นแล้วก็ ไม่มีวันที่ก็คือเดี๋ยวไปใส่วันที่กันเอาเองเผื่ออยากใช้แบบเดือนสองเดือนสามก็ได้นะครับ เอาจริงๆต้องบอกว่า วันนี้จะมาชวนคุยประเด็นนี้ด้วยแหละคือประเด็นเรื่องชื่อของ Planner นะฮะ คือผมเองก็ช่วงตั้งแต่โควิดเนี่ยงานหนักมากหนักจริงคือแบบป่วยๆอดสอกกระแสมากแล้วก็ร่างกายก็รู้สึกเลยว่าแบบไม่แข็งแรงเท่าเดิมนะฮะมันมันคงจะเครียดด้วยแล้วมันก็ออกกำลังกายน้อยลงด้วย เอ่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเออไอ้คำว่า productive กับยุคโควิดเนี่ยมันดูแหมมันดูถ้ายิ่งจะไปกดดันเรื่องนี้เนี่ยมันจะยิ่ง ทำให้แบบ อะไรๆแย่ลงหรือเปล่าเพราะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยเกณฑ์ต่างๆที่เราเคยใช้ในการ track เมื่อปีที่แล้วว่าอะไรสำเร็จไปบ้างเนี่ยนะครับ จริงๆปีนี้ต้องรื้อใหม่หมดเลยนะบริษัทก็เหมือนกันนะบริษัทปีปกติเราก็จะต้องมีโกโตกี่เปอร์เซ็นต์อะไรใช่ป่ะครับปีนี้เนี่ยคือ survive เอาให้รอดนะฮะ ผมว่าเราเองก็เช่นกันเนาะเราก็เราก็อาจจะต้อง รื้อระบบการ tracking หลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังฟัง Mission to the Moon Podcast อยู่เนี่ย อาจจะเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเยอะเช่นทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ นะคือไม่ได้หยุดเลยเนี่ยนะฮะผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือมีหยุดบ้างแต่แบบน้อยมากๆคือหยุดนี่มันจะหยุดในสภาพที่แบบคือมันทำไม่ไหวอะคือถ้าเกิดว่ามันทำไหวคือต้องลุกขึ้นมาทำต่อนะฮะ แล้วก็บางช่วงก็เหมือนแบบ เหมือนหัวสมองมันไม่ได้หยุดพักเลยนะฮะ เวลาที่เราทำอะไรไม่ได้ตามแผนที่คิดไว้เนี่ย คือปีนี้มันมีอะไรเข้ามาแบบ ทำเสียแผนเยอะมากนะฮะโควิดก็เป็นภาพใหญ่ในนั้นแต่มันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเข้ามาอีกเนี่ย บางทีเราจะยิ่งเฟลเนาะเกิดอาการหัวเสียเฟลหนักมันอาจจะแสดงว่าคุณเนี่ยเอ่อ รู้สึกว่าตัวเอง unproductive นะครับจัดตารางชีวิตไม่ได้ไอ้นู่นนี่ก็ไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ ผมนี่มีอยู่ช่วงนึงรู้สึกแบบหงุดหงิดกับตัวเองมากว่าแบบเฮ้ยทำไมอะไรก็ทำแบบไม่ ไอ้นั่นตั้งใจทำก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นู่นจะตื่นไปวิ่งก็ไม่ได้วิ่งนอนดึกอะไรแบบเละไปหมดเลยเนี่ยนะครับ แต่พอมานั่งคิดๆดูจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะ ผมว่าเราอาจจะต้องเริ่มจากการปรับ mindset ตัวเองก่อนนะก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงนะจริงๆผมผมว่า ผมว่า เอ่อถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ ชอบในประเด็นเรื่องของ productivity มากๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าเออพอพอเจอโควิดเนี่ยก็ทำให้ได้มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันมันก่อนไปอ่าน Medium นะฮะ เขาเขาพูดถึงอาการหนึ่งนะครับในในบทความเนี่ยชื่อชื่อว่า obsessive productive syndrome นะฮะ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าหากใครที่เป็นในอาการนี้นะฮะ ก็จะกลายเป็นคนที่แบบเจ้าระเบียบจัดมากๆโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็ติดอยู่กับความ perfectionist เรียกว่าอยากจะทำอะไรเยอะๆ พอทำอะไรที่รู้สึกว่าไม่เยอะแบบไม่เต็มเพียบตลอดเวลาเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านะครับคือวิ่งก็ต้องวิ่งเยอะงานก็ต้องทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มักจะเกิดกับผู้ใหญ่ในช่วงอายุที่เป็น mid life ก็คือตั้งแต่สามสิบถึงห้าสิบเดี๋ยวนี้ mid life เริ่มเร็วนะฮะสามสิบก็ mid life กันละนะครับที่กำลังขยายความมั่งคั่งของตัวเองอาจจะเป็น นักธุรกิจเป็นเป็นผู้ประกอบการเป็นคนทำงาน นะฮะเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นข้าราชการเป็นอะไรก็ได้อะจริงๆเป็นอาชีพอะไรก็ได้ แต่ว่า เนี่ยมีความรู้สึกว่า กำลังอยากจะขยายอะไรบางอย่างของตัวเองอยู่กำลังสร้างแบบฐานของตัวเองอยู่เนี่ยนะครับ ซึ่ง อ่านไปอ่านมาเฮ้ยเขาบอกว่าไอ้โรคนี้เนี่ยสาเหตุเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากพันธุกรรมด้วยนะเออนะฮะ ผมก็เอ๊ะเออก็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 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะฮะคือต้องต้องเรียนตรงๆว่าจริงๆคุณแม่ผมเนี่ยถ้าใครคิดว่าผมทำงานเยอะแล้วนะฮะไปเจอคุณแม่ผมนี่รับรองหงายเก๋งไปเลยนะครับเพราะว่าคุณแม่ผมนี่ทำงานเยอะผมเยอะนะฮะคุณแม่ผมนี่เป็นแบบ very active person จนถึงอายุตอนนี้ท่านเจ็ดสิบปลายแล้วเนี่ยก็ยัง active มากๆนะฮะต้องต้องต้องเตือนคอยเตือนนะเพราะแม่ก็จะโอ้ชอบวิ่งชอบอะไรอย่างเงี้ยบางทีกลัวแกล้มอ่ะนะฮะผู้ใหญ่ล้มมันลำบาก คุณพ่อก็เป็นคนทำงานหนักแต่ว่าจะจะไม่ได้แบบ เอ่อ แบบดูดู active ตลอดเวลาเหมือนคุณแม่เนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นคนทำงานเชิงแบบ เชิงคิดลึกๆแบบว่างานแบบวววิเคราะห์อะไรแบบนี้นะฮะแต่คุณแม่เนี่ยจะเป็นแบบ proactive มากนะใครใครใครที่เจอคุณแม่ผมพูดอยู่ทุกคนบอกว่า โอ้แม่ไม่รู้เอาพลังมาจากไหนนะผมนี้ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลยนะ เราก็อันนั้นส่วนหนึ่งอะพันธุกรรมก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นสภาพแวดล้อม นะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในยุคนี้นี่แหละครับเขาเขาบอกให้เป็นสาเหตุของไออาการนี้เหมือนกัน obsessive productive syndrome นะฮะ สภาพแวดล้อมที่ว่าเนี่ยคือ เอ่อ เขาเรียกว่าเราติดกับความรู้สึกว่าเรา productive เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่สาม keyword ด้วยกันในบทความที่ว่านะฮะก็คือเรื่องหนึ่ง digitize นะครับเรื่องของการมามาถึงของเทคโนโลยีสอง extreme นะฮะความสุดขั้วสุดขีดของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เราเหมือนจะ ให้รางวัลด้วยนะกับ กับความสุดเขี้ยวสุดขั้วพวกนี้นะครับ แล้วก็สามก็คือ consumption นะฮะการบริโภคอันบางทีก็เรียกว่าฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับประเด็นเรื่องของการ digitize หรือการมาถึงของเทคโนโลยีเนี่ยส่งผลต่อชีวิตอะไรเราบ้างนะครับเอาจริงๆเลยเนี่ยคือมันก็ทุกแง่มุมนะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ย ทุกรูปแบบการทำงานการตลาดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจล้วนเกิดจากแพลตฟอร์มของเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นหลักนะฮะ คนที่ตามไม่ทันหรือว่าไม่สามารถที่จะ reskill ให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้เนี่ย จะรู้สึกว่าทำยังไงมันก็ไม่ดีพอสักทีนะครับ ยิ่งหากเราเป็นหัวหน้างานที่แบบตำแหน่งสูงๆเนี่ยนะเราไม่เข้าใจรูปแบบของเทคโนโลยีที่ทุกคนเขาใช้กันหมดทั้งแผนกแล้วเราไม่เข้าใจอยู่เนี่ย เออเราจะรู้สึก fail มากเลยนะฮะ แล้วเอาจริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะฮะแต่ว่าเราจะรู้สึก fail ก่อนนะฮะก่อนที่มันจะอาจจะก่อนที่เราจะแบบ พยายามจะหาทางออกมันจะมันจะ fail มันจะ fail นะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าผม ไม่เข้าใจเรื่องของ digital marketing ประมาณหนึ่งเนี่ยผมก็จะรู้สึก ค่อนข้าง fail มากทีเดียวประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ extreme นะฮะสุดขีดสุดขั้วโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วอันนี้ไม่ต้องพูดกันมากนะครับเราเห็นอยู่ทุกวันในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้นี่กระแสสังคมเปลี่ยนเร็วมากๆนะฮะ เรียกว่าคือมันเร็วจนจนจนคนมันเหนื่อย นะจนคนมันเหนื่อยนะฮะบางทีก็ burnout นะฮะ แล้วหากเราไม่มีวิธีการจัดการภาวะ extreme นี้เนี่ยประเด็นนี้ก็ถือว่าน่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายคือ consumption หรือว่าการบริโภคมากจนเกินความจำเป็นนะฮะ คือ เราต้องยอมรับว่าชีวิตเรามันสะดวกสบายขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่าการสะดวกสบายขึ้นนั้นเนี่ยมันก็มาด้วยราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะครับไอ้ราคาที่ว่าเนี่ยก็คือ ราคา ของการใช้ทรัพยากรแบบเยอะขึ้นบางอย่างจะต้องใช้ใช้คำว่า ไร้ขีดจำกัดด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการทำงานการใช้ชีวิตนะฮะมันเหมือนดาบสองคมนะครับเพราะว่า เราจะรู้สึก เราจะจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอันนี้มันยังไม่ดีพอต้องดีกว่านี้อีกอะไรเงี้ยนะฮะอาหารต้องอร่อยกว่านี้สิอะไรเงี้ยนะครับ มันต้องหรูกว่านี้มันต้องอะไรกว่านี้เนี่ยอันนี้มันก็ก็มีโอกาสที่ทำให้เราตกเป็นทาสของทุนนิยมได้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะฮะเราถ้าเกิดว่าเรารู้แบบนี้แล้วเราควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ จากบทความมีเดียมชิ้นนี้เนี่ยเขาก็แนะนำบอกว่าวิธีการจะช่วยคุณหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยและมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ยข้อแรกต้องแยกแยะก่อน เราต้องแยกออกจากกันให้ชัดเจนเป็นสัดส่วนเลยว่าส่วนไหนคือ part ของการทำงานส่วนไหนคือชีวิตส่วนตัวนะครับหากเราเอามาปะปนกันหมดเนี่ยนะครับคุณจะทำทำยังไงคุณก็ทำไม่ได้ดีเท่าที่คุณอยากทำแน่นอนนะฮะ ผมแนะนำ trick สั้นๆที่ผมใช้ในการวางแผนชีวิตและนำไปปรับใช้การตั้ง goal ใน Back on Track Planner ด้วยนะครับก็ นี่แหละขายของนะฮะ tie in เลยนะครับพวก annual goals ที่ผมออกแบบเนี่ยมันก็ออกแบบไว้ใน Back on Track Planner สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็ต้อนรับแผนชีวิตแบบใหม่นะครับมี goal ที่เป็น สามส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งคือ about work นะฮะคาดหวังชีวิตงานงานปีนี้เป็นยังไงสอง about life นะฮะคาดหวังชีวิตส่วนตัวเป็นยังไงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันแล้วพยายามจะค้นหาเยอะๆก็คือ about happiness นะฮะ คาดหวังความสุขของชีวิตนี้คืออะไรซึ่ง การตั้งเป้านี่มันจะ friendly มากขึ้นจะไม่จะไม่ดูดุเดือดเหมือนปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะช่วยให้โฟกัสเป็นอย่างๆไปได้นะคือผมทำอันเนี้ยจากความรู้สึกของตัวเองเนาะจากความอยากใช้ของตัวเองเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น reflection ของของสิ่งที่ผมคาดว่ามันจะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับ part ที่สำคัญมากคือ about happiness นี่แหละเพราะผมเชื่อว่าการสร้างความสุขกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ได้เนาะการสร้างความสุขให้กับตัวเองเนี่ย แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยต้องใช้คำว่ามีสุนทรียะมากขึ้นซึ่งผมว่าคำนี้สำคัญนะ และเวลาพูดคำนี้คนก็มักจะนึกถึงว่าต้องใช้เงินหรือเปล่าจริงๆไม่ต้องเลยนะฮะสุนทรียะนี่มันมากับ ของที่เล็กๆน้อยๆมากๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง productive ตลอดเวลาก็ได้นะฮะคือผมไม่ได้บอกให้ทำงานผมไม่ได้บอกขี้เกียจนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคือ productivity เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่า เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งเรื่องพวกนี้ได้นะฮะบางทีบางทีความมีสุนทรีเนี่ยอาจจะอย่างเช่นตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีเวลานะฮะ ถ้าคุณมีที่เราลองไป นั่งในแดดตอนสักประมาณ หกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะฮะนั่งฟังเสียง รอบๆตัวเนี่ยนะครับดูถ้ามีต้นไม้ก็จะดีนะดูแบบดูแดดกระทบต้นไม้นะฮะแล้วก็ให้ตัวเองนะโดนแดดสักหน่อยนึงในตอนเช้าเนี่ย เชื่อไหมครับว่าแค่นี้เนี่ยนะฮะหรือหยิบหนังสือไปสักเล่มนะถ้ามีเวลานะชิลหน่อยนะฮะหยิบหนังสือไปสักเล่มนะโอ้โห มันทำให้วันนั้นเปลี่ยนไปเยอะมากอันนี้คือ about happiness นะครับ ข้อที่สองคือการยอมรับความจริงนะครับก็คือมี มีเรียกว่าเรียกว่า honest กับตัวเองแล้วกันนะฮะ คือ ผมผมรู้อะว่าเป้าหมายหลายคนปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างของผมเนี่ยคือ ได้ไม่ถึงครึ่งนะฮะคือบางอันนี่คือเจ๊งไปเลยโยนทิ้งไปเลยนะฮะยอดของยอดขายอะไรเนี่ยโยนทิ้งไปเลยแต่ว่าเราก็ควรจะให้โอกาสกับตัวเองเนาะเราก็เราก็ต้องให้คุณค่ากับชีวิต แม้ว่ามันจะเป็นชีวิตที่ไม่ถึงเป้าหมายก็เถอะนะ ความล้มเหลวก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เราเนี่ย เรียนรู้แล้วก็ จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะครับ อย่างเคสผมเนี่ยปีนี้บอกเลยว่าโอ้โหยอดขายอ่ะคุณคือปีนี้เราตั้งใจเปิดปีมาด้วยด้วยความมั่นใจมากนะว่าบริษัทจะเติบโตเยอะมาก แต่พอมันแบบ โอ้โหแบบสะดุดเยอะมากคือผมบอกเลยว่ายอดขายปีนี้แบบ เละนะฮะคือไม่ก็ไม่ได้เละมากแต่ว่าก็คือแบบไม่ค่อยไม่ไม่ดีต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะนะครับเราก็ เราก็ต้องเข้าใจต้องปรับปรับใจไปนะฮะผมใช้ว่าปรับใจนะเพราะว่าจริงๆเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนะบางทีนะฮะสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ข้อสุดท้ายคือเรื่องของการพักผ่อนนะฮะ คือเขาบอกว่าร่างกายเรานี่มันมันเหมือนมันเหมือน ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยยังต้องพักเลยคุณเราเป็นคนทำไมเราจะต้องพักไม่ได้นะฮะ ก็อย่าคิดเล็กคิดน้อย จนมากเกินไปนะฮะมันมันจะทำให้เกิด overheat นะครับแล้วก็พักผ่อนสำคัญนะฮะ ก็จริงๆผมก็แนะนำทุกคนเสมอนะว่าเรื่องพักผ่อนนี่ สำคัญมาก ใครอยากจะ productive เยอะๆต้องนอนเยอะๆนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอ tie-in อีกสักหนึ่งรอบนะครับแหมโอ้โห อี พี นี้ tie-in กันรัวเลยนะฮะ Back on Track Planner สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสมุดบันทึกเล่มใหม่ล่าสุดจากทีม Mission to the Moon Media ที่ออกแบบมาเพื่อการ track goal อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีเราปรับหลายอย่างนะฮะจากปี สองพันยี่สิบ ที่เราได้รับคอมเมนต์มานะครับเลยเราปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีพื้นที่จดบันทึกมากขึ้น วัสดุแข็งแรงกว่าเดิม กระดาษร้อยกรัมนะฮะกระดาษดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีเอ่อ user interface ที่ที่ที่ใช้งานแล้วผมผมคิดว่า friendly มากขึ้นนะฮะเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใครสนใจสามารถเข้าไปซื้อได้ที่ mission to the moon co slash shop s s h o p นะฮะแล้วก็หรือว่าไปดูในลิงก์ใน description นี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อี พี นี้นะครับ เราก็หวังว่าเราจะมีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เจ๋งมากๆด้วยกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู